เจ็ดนาทีแห่งการรับชมคลิปมาดูกันครับว่าผมจะทำยอดขายได้เท่าไหร่สำหรับการขายปลาหมึกย่างในวันอาทิตย์ที่ห้านี้นะครับคุณนะมาติดตามกันดูในคลิปนะครับว่าเออเจ็ดนาทีเนี่ยที่ท่านผู้ชมดูผมอยู่เนี่ยผมจะสร้างยอดขายได้เท่าไหร่นะครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จน BELL.CHANNEL สอนทำปลาหมึกย่างแบบมืออาชีพสอนจากประสบการณ์จริงมากกว่าเก้าปีนะครับในช่อง YouTube ดูจบท่านสามารถเอาไปเปิดร้านเอาไปสร้างธุรกิจเอาไปสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวท่านได้เลยนะครับมาทุกคนมาดูกันนะครับอันนี้เวลาสดนะครับผมถ่ายหน้างานเป็นวันอาทิตย์ที่ห้านะทุกคนนะมาดูครับว่าหน้างานผมเนี่ยเวลาเจ็ดนาทีเนี่ยที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆดูเนี่ยวิดีโอไม่ได้ตัดต่อนะครับว่ามันจะสร้างยอดขายได้เท่าไหร่เราเริ่มจากตรงนี้เลยกันสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบชุดนี้สองร้อยหกสิบบาทนะครับมาทุกคนผมใช้เวลาเจ็ดนาทีเนี่ยจากในการขายปลาหมึกย่างเนี่ยทุกคนมาดูนะครับว่าเวลาเจ็ดนาทีปลาหมึกย่างมันจะทำกำไรได้เท่าไหร่ชุดนี้สองร้อยหกสิบนะครับทุกคนนะมีหอยมี ปีกมีคางนะครับเนาะมีหนวดอาเจนหั่นนะครับแล้วก็มีไข่สามไม้นะครับเนาะไอของไม้สิบบาทเนี่ยสองร้อยนะครับอันนี้เป็นลูกค้าเจ้าเดียวนะแล้วไข่สิบสามไม้เนาะทุกคนนะไข่สามไม้ก็หกสิบเป็นสองร้อยหกสิบบาทนะครับชุดนี้เนาะผมแถมให้ลูกค้าไปไม้หนึ่งนะครับผมแถมให้ลูกค้าไปไม้หนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระยะเวลาเจ็ดนาทีเนี่ยเกือบแปดนาทีเนี่ยยอดขายมันจะสร้างยอดขายได้เท่าไหร่เนาะสำหรับคนมือใหม่ที่บอกกำลังย่างปลาหมึกอืมยังกำลังจะศึกษาเปิดร้านขายปลาหมึกเดี๋ยวดูนะครับทุกคนนะว่ามันประมาณ เจ็ดแปด นาทีเนี่ยเราสามารถสร้างรายได้ได้เยอะเท่าไหร่นะครับเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูกันชุดนี้สองร้อยหกสิบนะครับเนี่ยนี่วิดีโอเป็นวิดีโอธรรมดาเลยนะครับไม่ได้ตัดต่ออะไรนะทุกท่านนะเนี่ยครับเนี่ยครับย่างก็ย่างสดๆเลยนะครับย่างให้ทุกท่านดูนี่ย่างเสร็จก็เอาไปนี่ชุดหนึ่งนะครับแต่เป็นชุดเดียวกันนะครับชุดไข่นะนี่จะเป็นไข่ปลาหมึกอาเจนผสมไข่ขาวชมพูนะทุกคนนะชุดแรกสองร้อยหกสิบบาทนะครับชุดแรกสองร้อยหกสิบบาทแล้วนะทุกคนนะมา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 ดูกันครับว่ามันมึงโม้หรือเปล่าว่ามึงขายของมึงได้กำไรวันมึงขายของได้ ยอดขายวันเจ็ดแปดพันเนี่ยมึงโม้หรือเปล่าว่านั่นหลายท่านเนาะพิมพ์คอมเมนต์มาว่าผมคงคงคิดในใจอะเนาะแต่คนที่เขาทำกันอะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาได้อยู่แล้วกันนะเนาะเพราะมันเป็นยอดธรรมดามากสำหรับขายปลาหมึกย่างนะทุกคนเนาะนี่มาดูกันอีกครับว่าชุดนี้เท่าไหร่สอง สี่ หก แปด สิบไม้สิบบาทนะครับสิบไม้นะทุกคนนะสิบสองไม้เนาะอ่าแล้วก็มี เอ็นแก้วหนึ่งไม้แล้วก็ไข่อีกสอง สี่ หกไม้นะทุกคนเนาะร้อยยี่สิบสองร้อยสี่สิบ สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับชุดนี้นะทุกคนนะสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับชุดเมื่อกี้ชุดแรกอ่ะสองร้อยห้าสิบใช่ไหมชุดนี้สองร้อยเก้าสิบบาททุกคนมาดูนะเว้ยในในระยะเวลาเจ็ดเกือบแปดนาทีเนี่ยผมจะทำยอดขายปลาหมึกย่างได้เท่าไหร่นะเนี่ยครับทุกคนฮะเมื่อกี้ไปแล้วนะครับชุดเมื่อกี้ไปแล้วนะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศย่างสดนะทุกคนนะเวลาย่างก็ใช้เวลาประมาณเท่านี้เลยนะครับใช้เวลาประมาณเท่านี้เลยผมถึงบอกว่าในการย่างปลาหมึกย่างให้ใช้ไฟแรงๆนะทุกคนนะใช้ไฟแรงๆนะองค์ประกอบหลักสำคัญมันมีไม่เยอะหรอกทุกคนนะลองดูทำเลนะครับทำเลนะครับทำเลนะครับสำคัญที่สุดเลยมันคือน้ำจิ้มนะทุกคนนะมันคือน้ำจิ้มน้ำจิ้มเด็ดน้ำจิ้มอร่อยยังไงลูกค้าก็ติดใจกลับมาซื้อซ้ำเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับที่ผมถ่ายทำเวลาหกโมงสามนาทีนะเดี๋ยวนี้กำลังหกโมงสามนาทีนะครับ เพิ่งเปิดเตานะครับกำลังเปิดร้านได้สักพักหนึ่งได้สักชั่วโมงหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ็ดเกือบแปดนาทีเนี่ยผมสร้างยอดขายได้เท่าไหร่แล้วทุกคนเนาะเมื่อกี้สองร้อยห้าสิบไอ้นี่สองร้อยเก้าสิบนะทุกคนนะนี่สองร้อยเก้าสิบนะรวมกันก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยเก้าสิบก็เป็นห้าร้อยสี่สิบบาทนะในระยะเวลาเจ็ดนาทีเนี่ยในการขายของเนี่ยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมจะทำยอดเงินได้เท่าไหร่นะทุกคนเนาะเนี่ยที่ผมบอกว่าผมขายได้ประมาณยอดตลาดนั้นวันหกเจ็ดแปดเก้าพันอย่างเงี้ยเนาะหลายท่านก็คงงงมันขายยังไงวะเนาะแล้วมีลูกศิษย์ผมหลายๆท่านเขาขายกันเต็มหมดแล้วเขาขายได้นะทุกคนฮะบางคนได้วันเป็นหมื่นด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ยอดผมยังแพ้ลูกศิษย์ผมเลยเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับอืมนี่นี่เดี๋ยวชุดต่อไปมาอีกแล้วครับนี่ชุดเอ็นแก้วนะชุดเอ็นแก้วยังไม่ไปนะชุดนี้สองร้อยเก้าสิบนะครับเนาะเนี่ยครับระยะเวลานี้ใช้เวลาย่างจริงๆเลยนะครับทุกคนฮะใช้เวลาย่างจริงๆเลยนะมือใหม่ทุกท่านเวลาย่างก็ลองดู ของผมดูก็ได้เนาะเวลาเราย่างใหม่ๆเราอาจจะย่างสุกบ้างไม่สุกบ้างแต่เน้นย้ำนะครับในการย่างปลาหมึกให้ทุกท่านใช้ไฟแรงเนาะเนาะถึงจะเป็นเตาแก๊สเตาถ่านก็ย่างคล้ายๆกันนะทุกคนนะไม่เป็นอะไรนะครับเนาะอืมในกรณีที่เราอยู่ในเมืองเราต้องใช้เตาแก๊สอยู่แล้วนะทุกคนเนาะเนี่ยครับไข่ออกไปมาชุดเดียวกันนะครับในชุดเดียวกันนะครับแต่แยกกันเฉยๆนะทุกคนเนาะมาเดี๋ยวชุดใหม่กำลังจะมานะทุกคนนะเดี๋ยวคอยดูนะครับ อ่าไข่ชุดนี้ก็สองร้อยเก้าสิบบาทชุดแรกสองร้อยห้าสิบก็ดูนะครับห้าร้อย ห้าร้อยเท่าไหร่ห้าร้อย ห้าร้อยสามสิบเนาะห้าร้อยสามสิบมาชุดใหม่มาแล้วทุกคนดูใช้เวลาเจ็ดนาทีเดี๋ยวนี้สี่นาทีกว่าแล้วนะครับที่ผมถ่ายทำคลิปวิดีโอมานะทุกคนนะอืมคลิปนี้ทั้งหมดเจ็ดนาทีเกือบแปดนาทีนะเจ็ดนาทีห้าสิบสามวินาทีนะครับนี่มาดูครับมาอีกชุดหนึ่งนะครับนี่เป็นเวลานี่มาอีกแล้วปลาหมึกไข่ทุกคนฮะปลาหมึกไข่อ่าตัวนี้ตัวร้อยอ่าตัวร้อยนะครับปลาหมึกไข่ผมใช้ขายตัวร้อยนะครับเป็นเป็นปลาหมึกอาเจนยัดไข่นะครับเป็นปลาหมึกอาเจนยัดไข่วิธีทำผมสอนไว้ในช่อง YouTube นะครับมาอีกแล้วนะครับอันนั้นคือตัวกระดองนะตัวกระดองผมใช้ขายไม้แปดสิบบาทนะถ้าไม้เล็กผมใช้ขายไม้หกสิบนะครับเนี่ยครับมาสองตัวอ่าปลาหมึกอาเจนสองตัวก็เท่าไหร่ละสองร้อยเนาะสองร้อยแปดสิบชุดนี้สามร้อยอ่ะทุกคนนะ เนาะ ปลาหมึกอาเจนผมขายตัวละร้อยปลาหมึกอาเจนยัดไข่เนาะกระดองไม้แปดสิบบาทอ่ะทุกคนฮะชุดนี้สามร้อยอ่ะทุกคนคิดดูเมื่อกี้ ชุดแรกสองร้อยห้าสิบชุดที่สอง สองร้อยเก้าสิบชุดที่สาม สามร้อยทุกคนคิดยอดกันเอาเองนะครับในระยะเวลาเจ็ดนาทีอ่ะทุกคนนะเจ็ดนาทีนะอันนี้เจ็ดนาทีนะสมมุติว่าลูกค้ามามุงเราซื้อแบบนี้นะทุกคนนะผมถึงบอกว่าปลาหมึกย่างมันเป็นอาชีพหนึ่งที่มหัศจรรย์มาก เขาไม่ได้ซื้อทีสิบบาทยี่สิบบาทนะ เขาไม่ได้ซื้อทีสิบบาทแบบยี่สิบบาทนะนะถ้าเรามีลูกค้าประจำน้ำจิ้มเด็ดน้ำจิ้มอร่อยทุกคนฮะเขาเห็นร้านเราเขาก็มาซื้อแล้วเนี่ยฮะเห็นไหมผมถึงบอกว่ามันเป็นหนึ่งอาชีพแก้จนผมเอาเงินไปเข้าธนาคารอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลยหลายๆคอมเมนต์ก็มาบอก <laughs> มาคุยนะผมขอแค่คนมองเห็นโอกาสเท่านั้นนะทุกคนฮะทุกอย่างสอนฟรีไว้ในช่อง YouTube ฮะ เนาะลองฝึกทำน้ำจิ้มให้อร่อยอร่อยลองออกไปลงมือขายกันดูนะเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่อมตะมากขายได้ทุกฤดูกาลนะครับ ฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อน ผมขายปลาหมึกย่างนี่แหละครับมาจบที่อาชีพอาชีพนี้อาชีพเดียวนะครับสำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับ อย่าไปฟังขี้ปากของไอ้คนที่ทำไม่ได้แล้วมาบอกว่าเราทำไม่ได้ทุกคนนะผมเป็นคนถ่ายทอดให้ทุกคนดูทุกคนดูสิครับ เนี่ยฮะแล้วทุกคนดูนะมันจะมีทุกปีนะผมจะถ่ายทอดแบบเนี้ยเป็นสิบยี่สิบปีอ่ะทุกคนฮะจนกว่าผมจะตายอ่ะครับ เนี่ยทุกคนฮะทำไมมันจะทำไม่ได้ครับ คนอื่นทำได้เราก็ทำได้ทุกคนฮะรวมยอดก็เท่าไหร่อ่ะสามร้อย สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ อีกสองร้อยเก้าสิบเท่าไหร่ล่ะแปดร้อยสามสิบบาทแล้วทุกคนอ่ะเจ็ด เจ็ดนาทีเกือบแปดนาทีอ่ะผมทำยอดได้แปดร้อยสามสิบบาทในการขายปลาหมึกย่างอ่ะทุกคนฮะ เนาะอืมโอเคนะทุกท่านยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับมือใหม่น้องๆทุกท่านนะครับเนาะ ลองผิดลองถูกไปฮะได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงฮะถึงล้มเหลวก็ล้มเหลวไปข้างหน้าจะกลัวอะไรกับเงินลงทุนแค่สี่ห้าพันสำหรับอาชีพนี้แหละฮะทุกคนฮะเนาะลองออกไปลงมือทำกันดูเนาะอืมอยากมีรายได้หลักแสนคุณก็ต้องทำแบบเงินคนที่มีรายได้หลักแสนครับคุณไปทำแบบเงินคนที่คนมีรายได้หลักหมื่นคุณก็อยู่รายได้หลักหมื่นแบบนั้นแหละเนาะลองดูโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนะครับที่กำลังมีฝันอยู่ออกไปลงมือทำกันนะครับทุกคนฮะเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพแก้จนเนี่ยมาอีกแล้วทุกคนนะดูมาอีกแล้วดู โหเกือบเก้าร้อยแล้วมั้งเนี่ยทุกคนนะเกือบเก้าร้อยนะครับในระยะเวลาเจ็ดนาทีกว่าๆนะทุกคนนะเจ็ดนาทีกว่าๆนะเกือบเก้าร้อยครับทุกคนดูเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ สุดยอด <laughs> โอเคนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ